นู่นครับพี่น้อง เห็นไหมครับผมนู่นครับ อีกประมาณเกือบ3 เมตรนะครับผม จุดครบแล้วครับผม เพื่อความปลอดภัยครับต้องมีฝันนะครับผม โอ้ แดงเจ็ดครับผมนะโอเค ครับสวัสดีครับผมสวัสดี FC และท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผม วันนี้ผมก็พาทุกท่านมาตีผึ้งกันอีกแล้วนะครับผมก็ มาเดินหาผมตัวผึ้งงานกินน้ำแล้วก็ตามตัวแต่ว่า ตามไม่เจอครับวันก่อนวันนี้เลยมาค้นดูหมายที่เราได้มาตามนะครับผมซึ่งก็เจอนะครับผมก็นี่เลยครับผมอยู่กับต้นกอมู่นะครับผม นี่ครับผม ขึ้นไปอยู่จุดนี้ที่ปลายนิ้วผมดำๆนี่นะครับผมก็ประมาณ10 กว่าเมตรนะผมไม่สูงครับผม เมื่อกี้เดินลอดไปรอบนึงนะผมไปทางด้าน โคนต้นนะผมเดินไปโน้นเลยไปนะผม ขากลับเดินมาก็เจอครับ โอเคครับผม ครบเสร็จแล้วนะผม เดี๋ยวขึ้นไปลุ้นกันว่าจะเป็นยังไงครับผมผึ้งในป่าแก่นะผมในป่าดึกดำบรรพ์ว่ามันจะมีน้ำหวานเหมือนที่บ้านไหมนะผม ไปครับเดี๋ยวไปเจอกันที่รังนะ ตอนนี้ก็จุดครบแล้ว อีกประมาณ3 เมตรถึงรังผึ้งนะครับ ผึ้งเปลี่ยนจะแตกครับผมต้องโบกให้มันไปก่อนนะผม สำลักพันกว่าครับ โอเคเกือบจะได้ครับพี่น้อง โอ้โหหมด เนื้อขาดครับพี่น้อง เหมือนมาไล่ผึ้งเลยครับ มดกัดครับผม ขี้เกียจขึ้นไปดูใช้ไม้แย่ดูครับผมว่ามีน้ำไหม มีมาเยอะ โอ้โห มดอะไรไม่รู้กัดเจ็บจริง โอ้ ร้างครับ เหมือนมันไล่ผึ้งยังไงอย่างนั้น โอ้ไม่น่าเลยครับผม ว่าแล้วแต่มันตัวแม่งแปลกๆแปลกๆ โอ้ไม่มีน้ำเลยครับ โอ้ มันก็กัด โอ้โหไม่ไหว น้ำไม่มีครับพี่น้องดูครับผมหัวน้ำต้องสวย น่าจะได้ประมาณ2 ขวดถ้ามีน้ำนะไม่มี จริง ไม่มีอะไรเลยผมมาไล่ผึ้งเยอะจ้ะตัวจักตัวก็ไม่มี ลงครับผม ขึ้นมาแล้วก็ ตัดลงไปให้หมด ได้ไม่เสียเตี่ยว นี่ครับผมรังใหญ่อยู่ครับผมแต่ไม่มีอะไรเลยครับ ลงครับผม ลงมาถึงนะครับพี่น้องครับผมเฮลกำลังนี้ครับผมเฮลจริงๆครับผมตัวจักตัวก็ไม่มีครับผม นี่ครับก้นน้ำหวาน ก้นน้ำหวานถือว่าก้อนใหญ่นะครับผม แต่ว่าฟอไม่มีเลยครับผม น้ำหมด อดนะผมรังนี้ ส่วนนี้ครับผมก็มีหยดในรังบ้างเดี๋ยวจะก่อหอไว้นะผมติ้งมากี่เกียตัดนะผมตะกี้มดมันกัดด้วย มีไม่เยอะครับผมที่หยดในรัง ถึงจะเอาไปนะก็มันก็กันไม่ได้ครับผม น้ำมันจะใสนะครับผม รังครับพี่น้อง รังใหญ่เบอเริ่มเติมนะผมแต่รัง โอเคครับผมคลิปนี้สั้นๆไม่มีอะไรมากมายครับผม ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามนะผมเดี๋ยวก็จะไปตีรังต่อไปนะผม เหี่ยวเสร็จแล้วครับรังเล็ก รังใหญ่นะครับผม มีเม็ดกว่านะครับผมจะพอรังที่รังครับผม ประมาณเมตรครึ่งครับพี่น้อง รวมทั้งหัวน้ำอะไรเนี่ย ครบกับควันเป็นกระโยง โอเคครับ เดี๋ยวผมเครื่องไม้ เจอไว้เกือบเดือนนะผมนี่ครับกบตำมาเสร็จแล้วอันใหญ่เบอร์เริ่มครับผมมันสูงครับ นี่ครับไต่เกลือเต่าขึ้นไปนะผมขึ้นทางต้นยางต้นยางที่ชาวบ้านตัดนะผมก็ไต่เกลือเต่าขึ้นไป ประมาณ10 กว่าเมตรนะผม14 เมตรน่าจะได้ เดี๋ยวไปเจอกันที่รังผึ้งนะครับผม จะจุดคบขึ้นไปนะผมเพราะว่าตีมันหนึ่งรังแล้วด้วยมันมีกลิ่นอยู่อันตรายครับผมต้องจุดไปจากด้านล่าง นู่นครับพี่น้อง เห็นไหมครับผมนู่นครับ อีกประมาณเกือบ3 เมตรนะครับผม จุดครบแล้วครับผม เพื่อความปลอดภัยครับต้องมีฟันนะผมอันตรายครับ ไปเกือบวันกัน2 วันครับผม ต้องให้ฟันไป โดนรังของก็ก่อนนะผม เพื่อให้ผึ้งมันสะดุ้งครับพี่น้อง แล้วผึ้งมันก็จะไม่ดุนะผม ไม่รู้จะแห้วอีกหรือเปล่าพี่น้อง ในเราจงเดิมเรานี่ ไม่จะเอียดเอาเรา โอ้แต่ปนี้อัน ใหญ่โคตรครับพี่น้องลองไปดูครับผม โอ้ แดงเจ็ดครับผมนะเก ไม่รู้จะมีน้ำไหม เก๋มากๆเลย ขอให้มีน้ำหวานนะผม จะได้ขึ้นมาจะไม่เสียเที่ยว โอ้โหอีกมุมนึงครับพี่น้อง ไงจัดครับผม ไม่รู้จะเอวอีกไหมครับพี่น้อง มาดูน้ำกันดีกว่า กบมันไม่ค่อยมีฟันจริง โอ้ รังแรกแห้วครับผม รังนี้เป็นรังที่สองไม่รู้จะแห้วอีกไหม ขอให้มีน้ำหวานนะครับ จะแห้วอีกไม่ได้แล้ว นี่ครับพี่น้อง มีน้ำหวานครับรังนี้โอ้โห เกือบจะแห้วครับผม รังแดงเจ็ด เกือบจะล้าง นี่นะครับผมเดี๋ยวนะ หมกแล้วก็ตัดกันดีกว่าครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา ต่อยครับพี่น้อง มันไม่โดนฟันอันนี้มันเลยต่อยครับ น้ำหวานมีไม่เยอะครับผม มีหยดรังบ้างครับพี่น้อง จะล้างแล้วสงสัย เกือบจะล้างนะครับผม น้ำได้หน่อยเดียวเอง โอ้โหหยดรัง น้ำสวยๆเลยครับผม มาครับผมตัดน้ำหวานกันดีกว่า ไม่อยู่ครับผม ก็ขอไฟด้วยครับผมหากภาพไม่สวยนะครับ น้ำสีสวยครับผมแต่ว่า ได้มาเยอะ ต้นเลยครับผม นี่ครับผม ประมาณ3 กิโลหรือว่า2 ขวดนะครับผม เยอะ รังใหญ่แต่ว่าน้ำน้อย โอ้ ไม่น่าจะได้เยอะกว่านี้ครับพี่น้อง ยังที่หยดในรังนะเดี๋ยวต้องเอาเพิ่ม มีน้ำตั้งนั้นนะผมหยดรังนะครับผม โอเคจัดรังนี้ ไม่มีตัวหอนเลยครับ หยดรังแล้ว อ้าวตัวยังมีครับพี่น้อง ยังพอมีหวังครับผม นี่ก็น้ำหยดรังยิงนะครับผม ไม่ค่อยเต็มครับผม โอ้เฉพาะที่มีนะครับ เรียบร้อยครับผม ได้แล้ว โอเคนี้ก็ถือว่าคุ้มแล้ว เดี๋ยวไปอัปเดตให้ดูข้างล่างนะครับผมตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ได้ประมาณ น่าจะประมาณ3 ขวดโอ่งครับผมรวมๆแล้วตั้งตัวที่หยดรังนะครับผม นี่ครับผมรอยตัดน้ำหวาน ส่วนนี้ เหลือไว้นะครับผม ก็ยังมีหยดตัวหนอนอยู่บ้างครับผมแต่ว่ารังมันเกแล้วครับผมไม่รู้ว่าจะอยู่ต่อไหม เริ่มเข้ามาเกาะแล้วครับ รังแดงนะครับผมเก๋มาก ใหญ่ครับผมรังเวนวาเลย โอเคผมขอลงครับเดี๋ยวครบหมดครับผม ลงมาถึงโคนต้นนะครับท่านผู้ชมครับผม ได้ไม่คุ้มครับรังนี้ดีที่มันไม่สูงนะผม นี่ครับน้ำหวาน มีปิดตาบ้างครับผม ก็หยดในรังก็มีครับผม หยดในรังน้ำหวานจะไม่สวยนะผมน้ำหวานมันจะใส แต่ที่ในก้นหัวน้ำที่ปิดตาน้ำหวานจะสวยครับผม ก็น้ำหนักรวมๆก็ประมาณ4 กิโลครับผม ผมว่าเกือบ3 ขวดโอ่งนะผมเพราะว่าที่หยดในรังมันได้น้อยครับผม โอเคครับคลิปนี้ก็ ขอลาเพียงเท่านี้ครับผมนี่ครับผมรังแดงแล้ว ไม่กี่วันก็ตอดหนีนะครับผม ผลมาไว้ด้วยปีนี้ ลาไปเพียงเท่านี้ท่านผู้ชมผมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับผมหากท่านใดสนใจน้ำหวานเกสรผึ้งหรือว่าตัวหอนผึ้งก็สามารถเข้าไปสั่งได้ที่เพจพรานไลท์ครับผมฝากติดตามเพจด้วยนะครับผมเพจว่าพรานไลท์ครับผม สวัสดีครับผม